กับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ อ่ามาพบกับผมอีกแล้วพี่ๆบอย พระรองนะครับ อี พี นี้จะมาค่ำหน่อยนะครับ เพิ่งจะเสร็จงานนะครับพี่ๆอ่าวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมอีก เช่นเคยนะครับ ก็ไม่ไม่มากไม่น้อยพี่ๆพอประมาณนะครับ อ่ามีพอประมาณนะครับ อ่าทุกรายการนะพี่ๆถ้าพี่ๆสนใจนะครับก็ ทักหรือโทรมาได้เลยนะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด หก สี่ เก้า สาม สอง นะครับ อ่า ไอ ดี ไลน์ก็อันเดียวกันนี้แหละพี่ๆอ่ะ อี พี ที่หนึ่งห้าสองนี้บอย พระรองจะมีอะไรมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ อ่ารายการแรกเลยดีกว่าพี่ๆนี่ เพิ่งเคยเจอเหมือนกันสวยดี นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะพี่ๆนี่เหรียญหล่อหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ รุ่นมีกูแล้วรวยพี่ๆอ่ะ สวยเดิมนะครับสวยเดิมเลยองค์นี้นะครับ เดี๋ยวมาส่องให้ดู อ่าด้านหลังจะเป็น ไอ เขาเรียกอะไรนะพี่ๆแปะยิ้มเหรอหรือว่า เอออันนี้ผมก็ลืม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 หาข้อมูลนะครับ นึกว่าเป็นองค์พระสังกัจจายนะครับ ไม่ใช่นะครับ อ่านี่แต่สวยเดิมพี่ๆนี่ดูเลย อ่านี่นะครับ นี่สภาพไม่ผ่านการใช้เลยครับสวยเดิมๆนี่นะครับจะเป็นเหรียญหล่อนะครับทำดีนะพี่ๆนี่รายละเอียดทำเหรียญดีเลย อ่านี่นะครับรอยช่อ นี่ สวยเดิมคลาสสิก นี่ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน อ่าใครชอบนะครับรุ่นมีกูแล้ว มีกูแล้วรวย นี่ สวยเดิมๆใครชอบนะครับ บอย พระรองเอาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ อ่าเหรียญนี้สวยดีคลาสสิกเดิมด้วยนี่เดิมๆเลยจมูกดีๆเลยนะพี่ๆนี่เอาหนึ่งแปดศูนย์ นี่เป็นเหรียญหล่อนะ อ่าต่อไป อันนี้เป็นท่ากระดานหลวงปู่แพ้วรุ่นอริยทรัพย์ นี่หลวงปู่แพ้วปวโร วัดกำแพงแสน เปิดคู่กับอะไรดี เดี๋ยวนะกลัวพี่ๆไม่คุ้มนะครับ อ่าท่านหลวงปู่แพ้วนะพี่ๆหลวงปู่แพ้วท่านยังอยู่นะครับ นี่ นี่ใบหน้าหลวงปู่นะครับ อ่านี่เป็นเนื้อเทานะพี่ๆเนื้อเทาๆ เป็นท่ากระดาน เปิดคู่ก็อะไรดี อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนี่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 เอาชุดนี้ไป ตอนแรกว่าจะเปิดแยกนะ เอาไปสามองค์นี้ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร ลงยาเหลือง รุ่นร้อยปีนะปีหกหนึ่งนี่พร้อมเลี่ยม นี่เอาให้ลูกให้หลาน องค์หลวงพ่อโสธรนะเป็นเหรียญอาร์มเล็ก แล้วก็นี่เป็นล็อกล็อกเก็ต สมเด็จพระสังฆราชนะครับ นี่สวยดีนะพี่ๆนี่สวยเดิมแล้วสมเด็จไอ้ล็อกเก็ตนี้นะครับ อ่ะชุดนี้นะครับสามองค์นี้ พี่ๆท่านไหนชอบนะครับเอาไปหนึ่งแปดศูนย์พี่ๆ หนึ่งแปดศูนย์ อ่านี่นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นคู่นี้ นี่อันนี้ก็สวย เป็นเหรียญหลวงหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้านะพี่ๆเขาเรียกเหรียญปลอดโรคนี่ หลวงพ่อเมียนท่านก็เก่งเรื่องรักษานะพี่ๆพื้นที่รู้รู้ดีนะข้างหลังเป็นองค์พระฤาษีนะ ดูดิพี่ๆเหรียญสวยเดิมเลย นี่ข้างหลังเป็นพระฤาษี อ่านี่นะครับ เหรียญปลอดโรค นี่พี่ๆเห็นรายละเอียดของเหรียญไหม เนี่ยเหรียญพวกนี้ใช้ดูได้พี่ๆนี่นะครับ โอ้โหรายละเอียด เนี่ยถ้าถ้าพี่ๆส่อง เจออย่างนี้นะครับในพระแพงๆก็แท้เลย นี่โอกาสเก๊ อย่างน้อยๆก็ไม่โดนพระเก๊อ่ะพี่ๆถ้าถ้าถ้าเราดูแบบนี้ได้นะ เนี่ยอย่างน้อยๆก็ไม่โดนพระเก๊นะครับ อ่าแล้วได้เป็นหลวงพ่อเมียนนะ รุ่นนี้น่าจะทันอยู่ด้วยมั้งเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะไม่ได้หาข้อมูล ไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะ เปิดคู่กันกับองค์นี้นี่ ให้ทายว่าพี่ๆเหรียญนี้ออกปีอะไรนะครับ นี่เหรียญนี้ออกปีหนึ่งเก้านะพี่ๆปีลึกเลย แล้วดูสภาพนะครับ สภาพกระไหลเนี่ย นี่นะครับ กระไหลนี่เหมือน เหมือนจะเพิ่งทำออกมาพี่ๆเนี่ยมีจมูกแตะมานิดเดียวนะครับจมูกไม่ยุบนะครับ เป็นเม็ดกระดุมหลวงหลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง เนี่ยพี่ๆ เนี่ยรอยรอยสับรอยเฉาะอย่างเงี้ยเราจะเห็นในพระปีหนึ่งกว่าครับ อย่างเช่นเหรียญหลวงพ่อแดงอย่างเงี้ยเห็นชัดเลยนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดหินหลวงพ่อผาง อ่าหลวงปู่ผาง เนี่ยรอยสับ เนี่ยเห็นไหมพี่ๆปีหนึ่งเก้า กระไหลทองมันจะสะท้อนหน่อย อ่ะนี่นับคู่นี้พี่ๆเป็นเกจิภาคกลางครับ อ่าลพบุรีกับอยุธยา เนี่ยสวยๆอย่างนี้เดิมๆเนี่ยเอาไปหนึ่งแปดศูนย์พี่ๆ อ่ะเอาไปหนึ่งแปดศูนย์ เดี๋ยวจับคู่ให้นะครับ อ่ามาทางใต้มั่ง นี่ เพิ่ <coughs> งเคยเห็นเหมือนกัน เหรียญหลวงปู่ทวดของหลวงพ่อเปิ่น ข้างหน้าเป็นหลวงปู่ทวดข้างหลังเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่เพิ่งเคยเจอนะพี่ๆนี่นะครับ ตัวเหรียญนะครับ ดูกระแสการปั๊มเนี่ยพี่ๆ เนี่ยเหรียญแบบนี้ผมก็ไม่เคยเจอนะพี่ๆแต่ผมก็ ก็คือดูได้ว่าเป็นพระแท้พี่ๆนี่นะครับ ดูคมๆอย่างนี้นะครับ ข้างหูปั๊มขยับซ้อนๆกระแสการปั๊ม หนังสือเป็นเป็นแท่งอ่าตามครบสูตรพี่ๆนี่ตัวตัดอย่างนี้ อ่านี่นะครับหนึ่ง แล้วก็เป็นเหรียญเม็ดแตง พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับวัดพระธาตุน้อยปีหกสอง ใช่ไหมใช่ปีหกสองไหมเดี๋ยวดูก่อน น่าจะปีหกสองนะ เนี่ย กระไหล กระไหลกระไหลเงิน นี่สุดยอดเกจิแดนใต้ทั้งคู่นะครับพี่ๆ อ่าถึงจะไม่ทันท่านนะครับแต่ก็ หลวงปู่ทวดนี่ก็เป็นอีกเกจิหนึ่งนะครับที่ไม่เสกก็ขลังนะครับ แล้วก็เป็นพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ อ่ะคู่นี้เอาไปเท่ากันพี่ๆหนึ่งแปดศูนย์นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ เหมือนเดิมนะพี่ๆเห็นก่อนชอบก่อนปิดก่อนได้ก่อนนะครับ เห็นก่อนปิดก่อน ได้ก่อนนะ อ่านี่ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบรูปหล่อนะครับ อ่านี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม วัด วัดวัดวัด วัดอะไรจำไม่ได้แล้วถั่ววัดห้วยถั่วใต้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยพี่ๆรุ่นซื้อที่ดิน ปีสี่สอง นี่นะครับ รุ่นนี้ก็พอเล่นหากันอยู่นะพี่ๆ อ่านี่ข้างข้างล่างจะมีโค้ดพุทซ้อนอย่างนี้นะครับ นี่ เขาเรียกรุ่นซื้อที่ดิน อ่าไม่รู้จะจับคู่ไหนเอาคู่นี้ไปแล้วกันนี่ตอนแรกว่าจะเปิด เปิดคนละองค์นะ เนี่ยหลวงปู่คำคณิงนะครับ รุ่นพูนทรัพย์อุบลราชธานีโขงเจียม ปีสามเจ็ด นี่เดี๋ยวหลวงปู่คำคณิง สายอีสานนะครับ อ่าคุณคุ้นไหมพี่พี่พี่หลวงปู่คำคณิงนะครับ บอย พระรองก็เคยได้ยินมาเคยได้ยินมาอยู่นะชื่อหลวงปู่คำคณิงนะครับ อ่านี่นะคู่นี้คู่นี้ เอาไปหนึ่งแปดศูนย์เท่ากัน นี่นะครับคู่นี้นะ อ่า หนึ่งแปดศูนย์เท่ากันอ่าจับคู่ให้นะพี่ๆจับคู่ให้ พี่ๆจะได้คุ้มนะครับ อ่าแล้วก็นี่ องค์นี้ นี่ เป็น นางพญางิ้วดำนะพี่เขาเรียกนางพญางิ้วดำ อันนี้ดูเป็นปีสองศูนย์นะพี่ๆวัดมาบไผ่ หน้าตาเด้งๆเลยทาทอง อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ เนื้อสวย อ่าปีสองศูนย์ อ่าตามข้อมูลว่ามี ท่านเจ้าคุณนอนะพี่ๆท่านเจ้าคุณนอปลุกเสกด้วยนะครับหลวงปู่แหวน นี่นะครับ หลวงปู่ดี อ่าหลายเกจิอยู่นะยุค ยุคนั้นนะครับ พอนิยมอยู่นะพี่ๆอ่าพอนิยมอยู่นะครับนี่พอมีการซื้อขายกันอยู่นะครับนี่ เจออย่างนี้ก็ต้องเช่ามาพี่ๆพระดีพระสวย อ่าปลุกเสกดีพิธีดีนะครับ อ่าพี่ๆท่านไหนรู้จักหรือว่าชื่นชอบนะครับ บอย พระรองเอาสามห้าศูนย์พี่ๆอ่าเอาสามร้อยห้าสิบ อ่าหรือว่าลองเข้าไปหาข้อมูลก่อนก็ได้นะครับ นางพญางิ้วดำวัดมาไผ่นะพี่ๆอ่าน่าจะมีรุ่นแรกนะรุ่นแรกน่าจะปีศูนย์เก้านะ อ่านี่นะเผื่อใครชอบนะครับ นี่ ต่อไป นี่ ดูพี่ๆกล่อง ได้มาอย่างนี้พระบ้านๆเลยนะครับ เสียดายเอาเสียดายซื้อซื้อไม่ทันเขานึกว่าเขาจะไม่ให้เหมานะครับ พระ หน้าพระสวยมากพี่ๆที่ผมเห็นนะที่ผมเห็นแล้วผมเช่าไม่ทันนะครับ ก็จะมีพระคำข้าว เหรียญหลวงปู่สุข วัดโพธิ์ทรายทองนะบุรีรัมย์ แต่สภาพจะสึกๆหน่อยนะครับสึกแล้ว แล้วก็หลวงปู่เลิศวัดปรโมนะครับเห็นเยอะเลย เป็น ไอ้ พระบ้านๆนะพี่ๆพระเหมือนพระทำบุญน่ะ แต่ไม่แต่ไม่ได้มีพระแพงอะไรมากมายนะครับ แต่หน้าพระสวยมาก ตรงสายเลยตรงสายบอย พระรองเลยแต่ว่า อย่างว่าแหละพระสวยๆนี้ก็จะเจอพวกที่ ทุนเขาเรียกว่าทุนเยอะๆที่เขาซื้อขายผ้าเป็นประจำนะพี่ๆเจอหน้าพระสวยๆเขาก็จะถามเหมากันเลยนะ อ่า บอย พระรองก็โดนเคยโดนเหมาไปเหมือนกัน อ่านี่เป็นพระผงวัดปากน้ำพระผงของขวัญปากน้ำ รุ่นหก พี่ๆรุ่นหก หลังพระไตรปิฎกอันนี้เป็นเนื้อโซนออกฟักทอง เนื้อหาดูง่ายๆเลยพี่ๆอ่านี่นะครับ น่าจะมีอยู่ทั้งหมด แปดเก้า พิมพ์นะผมก็จำไม่หมดนะพิมพ์นิยมที่สุดก็คือพิมพ์แปะยิ้มนะครับแล้วก็พิมพ์ พิมพ์หน้าโสธร พิมพ์หน้า หน้ายักษ์พิมพ์หน้า จำไม่หมดหรอกพี่ๆน่าจะมีอยู่ แปดเก้า พิมพ์อ่ะ อ่าอันนี้ผมก็แยกไม่เป็นเหมือนกันนะ แยกไม่เป็นแล้วกันเอาตามทุนที่บอยพระรองซื้อมาแล้วกันนี่เดิมๆเลยพี่ๆนี่ไม่แตะหน้าเดิมๆเลย อ่า เนื้อฟักทองนะพี่ๆบอยพระรองเอา เอาสามศูนย์ศูนย์แล้วกัน เนื้อฟักทองเอาสามศูนย์ศูนย์แล้วกัน อ่านี่นะได้มาสององค์ เนี่ย องค์นี้อยากจะเก็บไว้มากเลย แต่ไม่เป็นไรนะพี่ๆเปิดไปก่อนเหมือนทุกทีแหละพี่ๆผมจะเปิดไปก่อนนะ อ่าองค์ไหนชอบๆเนี่ยก็อยากจะเก็บไว้เหมือนกันแต่ก็เปิดไปก่อน นี่ดูดิพี่ๆเดิมสนิท เดิมจริงๆนะครับสวยด้วยนะครับองค์นี้นะครับ ยิ้มเลยอ่ะไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็นแปะยิ้มหรือเปล่าผมก็ไม่มันแยกไม่เป็นอ่ะ เนี่ยแต่ดูแท้แท้แน่นอนนี่ เนื้อหาอย่างนี้นะครับพิมพ์คมชัดบัวลึกเลยองค์นี้นะครับ อ่านี่มีกระเทาะตรงนี้นิดนึง นี่นะส่องให้เห็นก่อนนะพี่ๆอ่าแต่โดยรวมนี่สวย อ่านี่นะครับ โอ้โห มาองค์นี้บอยพ่อลองเอาสี่ศูนย์ศูนย์นะ พี่ๆเอาสี่ศูนย์ศูนย์ นี่สวยมาก ได้มาตลับอย่างนี้เลยไม่เช่าไม่ได้พี่ๆเห็นอย่างนี้นะครับ เดิมๆพระสวยด้วยนะครับ อ่าองค์องค์เนื้อฟักทองสามร้อยองค์นี้สี่ร้อยนะ รวมส่งแล้วนะครับ ต่อไปองค์นี้ก็สวยไม่แพ้กัน หลวงพ่อพระไสยนะปีสี่สี่วัดโพชัยหนองคาย พร้อมกล่องเดิมๆเลยพี่ๆสวยมากขนาดกำลังพอดีนะพี่ๆเป็นหน้ากากนะ นี่เป็นหน้ากากเห็นไหม นี่ปีสี่สี่ปีลึกเลย เนี่ยได้มาเจ้าเดียวกันนะพี่ๆดูดิพี่ๆโอ้โห ความสวยงามนะครับ นี่นะเป็นงานหน้ากาก สวยจริงๆหลวงพ่อพระไสยองค์นี้นะครับ นี่ปีสี่สี่นะ ใครชอบนะพี่ๆใครชอบบอยพ่อลองเอาสามศูนย์ศูนย์นะ นี่นะครับสวยมาก สามศูนย์ศูนย์นะ นี่พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับบ้านๆเลย นี่ นี่ก็อีกองค์หนึ่ง อันนี้พระเป็นพระผงข้าวก้นบาทครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกปีสามสามพี่ๆนี่กำลังแรงเลยถ้าพี่ๆรู้ รู้ อยู่ในสายนะครับอยู่ในสายหลวงพ่อเกษมนะครับ จะรู้นะครับหลวงพ่อเกษมช่วงนี้ราคา กระแสดีมากนะครับ ราคาขยับขึ้นรุ่นย่อยๆนี่ขึ้นไปเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นเหรียญขอบขอบกระจกเหรียญสแตมขอบกระจกนะครับ เคยซื้อขายกันอยู่สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยครับตอนนี้สวยๆนี่ เปิดกันสี่ห้าพันเลยนะพี่ๆ อ่าเปิดสี่ห้าพันเลยนะครับเขียวๆลุ้งๆนี่นะครับ อ่าอย่างว่าผ้าสวยไม่มีราคากลางนะครับ อ่าอันนี้เป็นพระผงข้าวก้นบาทนี่ นี่ สวยๆเดิมๆเดี๋ยวส่องให้ดู นี่คราบแป้งยังอยู่เลยพี่ๆเห็นไหม เนี่ยผ้าบ้านๆเดิมๆไม่เหมือนผ้าไม่ได้ออกจากกล่องเลยนะ อ่านี่นะข้างข้างหลังก็จะติดแผ่นทองแดงนะครับ เขียนว่าขอให้ท่าน จงเป็นผู้มีโชคดี ไปตลอดกาลกาลนานเทินหลวงพ่อเกษม เจ็ดสิบเก้าครับเจ็ดสิบเก้าปีน่าจะเจ็ดสิบเก้าปีนะนี่พร้อมกล่อง อันนี้ทันหลวงพ่อนะพี่ๆทันหลวงพ่อเกษมนะ หลวงพ่อท่าน น่าจะมรณะปีเท่าไหร่ปีสามเก้าไหม อ่าอันนี้สามสามทันนะ นี่ใครชอบ เอาไป เอาไปสามห้าศูนย์พี่ๆเอาไปสามห้าศูนย์อ่าลองดูนะ บอย พระรองก็เฉลี่ยตามทุนนะพี่ๆตามทุนที่บอย พระรองเช่ามานะครับ ก็จะอ้างอิง นิดหน่อยนะครับอ้างอิงที่เขา ในเว็บไซต์บางทีก็อ้างเอามาอ้างอิงนะก็ยอมรับนะครับ ไอ้ที่มีคนซื้อจริงๆนะ ไอ้ที่เปิดแพงเว่อร์ๆแล้วไม่มีคนซื้อผมก็ไม่ได้เอามาอ้างอิงนะครับ เนี่ยเห็นไหมเดิมไหมพี่ๆอย่างนี้เดิมๆเลยนะครับนี่ เป็นรูปหล่อนะอันนี้ออกก็ออกปีสามสามเหมือนกันนี่ ออกปีเดียวกันกับ ไอ้พระผงองค์เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้กิ้วเดียวเนี่ยเนี่ยเดิมๆอ่ะพี่ๆเนี่ย จมูกโด่งปี๊ดเลย นะครับ ปีสามสามชัดเจนก้นเห็นไหม ก้นเป็นกงจักรนะครับ อ่า รุ่นนี้น่าจะมีประสบการณ์เลยนะพี่ๆในรุ่นนี้เนี่ย เขาเรียกกันรุ่นอะไรไม่รู้อะรุ่นสามแชะหรือรุ่นอะไรด้วยนะครับ อ่านี่นะเดิมๆอย่างนี้พี่ๆ เอาไปสองศูนย์ศูนย์ นี่ เลี่ยม เลี่ยมให้ผู้หญิงอ่ะหรือว่าให้เด็กอ่ะได้เลยนะพี่ๆนี่ ใครศรัทธาหลวงพ่อนะครับหรือว่าใครชอบนะครับ นี่ พร้อมกล่องสองศูนย์ศูนย์เท่านั้นพี่ๆสองศูนย์ศูนย์เท่านั้น อ่าหลวงพ่อเกษมองค์สุดท้ายเนี่ย เนี่ย แต่เสียดายองค์นี้บิ่นนิดนึงนะพี่ๆบิ่นตรงนี้นิดนึง แต่โดยโดยรวมแล้วก็สวยเลยนี่ข้างหน้า อันนี้ออกปีอะไรเอ่ยอันนี้ออกปีสามห้านะครับ นี่อันนี้ออกปีสามห้าก็จะมีติดจีวรหลวงปู่ด้วยนะ นี่หลวงปู่นั่งยิ้มเลย นี่ผิวเดิมๆ ข้างหลังนะครับ บิ่นนิดนึงตรงนี้ เสียดาย แต่ก็โดยรวมก็ยังถือว่าโอเค ไม่ได้น่าเกลียดนะพี่ๆพร้อมกล่องตลับ ใครชอบใครชอบองค์นี้เอาไป เอาไปหนึ่งแปดศูนย์พอพี่ๆ เอาไปหนึ่งแปดศูนย์พอนะครับนี่ทันหลวงพ่อนะทันหลวงพ่อนะครับ อ่าต่อไป เป็นพระกล่องคู่กันนะ รายการนี้บอยพระรองเปิดคู่นะพี่ๆอันนี้เป็นศิวลี ศิวลีหลวงพ่อพัดบุญญากาโมนะพี่ๆเนื้อขาว นี่ หมายเลขเจ็ดหกเก้าปีหกห้านะครับวัดห้วยด้วนมีกล่อง นี่ ร้อยหนึ่งปีพระผงศิวลีนะครับ อ่าเมตตาโชคลาภ องค์พระศิวลีก็จะเด่นในทางเมตตาโชคลาภนะครับ พร้อมกับพระปิดตาจัมโบ้รุ่นชนะจนหนึ่งหกแปดนะครับนี่ นี่ฝังตะกรุดด้วย เดี๋ยวก็แกะแป๊บหนึ่งนะ นี่นะพี่ๆอย่างนี้เลยเป็นปิดตาจัมโบ้นะครับข้างหลังเป็นยันยันห้า เอ้ยไม่ใช่ยันห้านี่พี่ๆเขาเรียกยันอะไรนะยันหลวงปู่ทิมหัว จำ ยันห้าไหมน่าจะยันห้า อ่ะยันอะไรไม่รู้นะพี่ๆบอกด้วยแล้วกันหมายเลขเจ็ด อ่านี่นะหมายเลขเจ็ดเลขตัวเดียว คู่นี้คู่นี้คู่นี้ คู่นี้เอาไปเท่าไหร่ดี เอาไปหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ได้สองกล่องนะพี่ๆนี่สวยๆทั้งคู่เลยมีกล่องเดิมๆหนึ่งแปดศูนย์เท่านั้น อ่าต่อไป อันนี้ก็หลวงพ่อพัดเป็นเหรียญเพชรน้ำเอกนะพี่ๆเหรียญเพชรน้ำเอกเขาเรียก อันนี้วัดสร้างเองนะพี่ๆอันนี้วัดสร้างเอง นี่นะครับ อันนี้วัดสร้าง จมูกก็ถือว่าโอเคอยู่พี่แตะนิดเดียวนะครับจมูกแตะนิดนึง นี่ข้างหลัง จะเป็นรุ่นเพชรน้ำเอก นี่นะครับ มี number แปดสามเก้า จอหนึ่งศูนย์นี่ผมไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไรนะแยกเนื้อหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็มีโค้ดพัดตรงนี้ด้วยครับเป็นโค้ดเลเซอร์นะพี่ๆนี่ น่าจะเป็นกระไหลนะ อ่านี่นะครับน่าจะเป็นกระไหล พร้อมกล่อง อ่ารุ่นนี้วัดสร้างนะพี่ๆนิยมนะเพจที่เขาเล่นหลวงพ่อพัดนี่ ซื้อขายกันหลายร้อยนะพี่ๆซื้อขายกันหลายร้อยนะครับ พี่ๆท่านไหนชอบ เอาไปหนึ่งแปดศูนย์พี่ๆอ่ะหลวงพ่อพัดก็ยังยืนราคานี้นะครับอันนี้วัดสร้างนะครับรุ่นนี้วัดสร้าง น่าเก็บเหมือนกันรุ่นนี้นะครับนิยมนะพี่ๆในสายหลวงพ่อพัดนิยมนะครับเอาไปหนึ่งแปดศูนย์อ่า หนึ่งแปดศูนย์เท่านั้น หลวงพ่อพัดมีแค่นี้นะพี่ๆอ่าส่วนพี่ๆนะครับ ที่ถามหาปิดตาหลวงพ่อแก้วนะผม มันมันมีแค่นั้นแหละพี่ๆ พอไปถึงที่เขาบอกมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะเป็นอย่างนี้นะให้พี่ๆดูนะอันนี้ผมเอาไว้ไว้รายการสุดท้ายนะ นี่นะอันนี้น่าจะเป็นปีห้าศูนย์นะที่เขาบอกผมมานะ นี่นะครับ อันนี้ไม่รู้ปี เนี่ยอย่างนี้ไม่รู้ปีน่าจะเป็นใหม่ๆนะเพราะว่าก็มีทั้งหลวงปู่แก้วเอ้ย ปีสามแปดก็จะ หลวงปู่ปานหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะ นี่นะเดี๋ยวส่องดูให้เนื้อแล้วกัน ไม่รู้ก็ไม่อยากจะขาย ไม่อยากจะปล่อยให้พี่ๆแพงๆนะครับ นี่ เนี่ยทาทองแห้งๆเนี่ย เนี่ย เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะอันนี้องค์ที่หนึ่งนะเดี๋ยวผมให้ไปสามองค์เลย นี่ ใครชอบก็เอาไปแล้วกันนะพี่ๆนี่องค์ที่สองดูนี่พี่ๆเนื้อหา นี่นะ นี่นะครับเนื้อหา อันนี้องค์ที่สาม อ่า นี่นะ พยายามให้เห็นเนื้อนะครับ อ่า อย่างนี้แหละ ใครแม่นหรือว่าใครชอบก็ไปแล้วกันนะพี่ๆนี่ ไม่ถูกใจก็ เอามาคืน อ่าไม่ถูกใจก็เอามาคืนนะพี่ๆสามองค์นี้ เอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับ สามองค์นี้เอาไปสองร้อยห้าสิบ อ่าได้รับสามองค์นะครับ โอเค อี พี นี้ยี่สิบสี่นาทีเลย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพยายามจะอัปโหลดให้เร็วที่สุดนะพี่ๆ อ่าไล่ครบแล้วนะพี่ๆสนใจรายการไหนก็รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ บอย พระรองก็จะให้สิทธิ์พี่ท่านแรกนะครับที่ปิดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อี พี นี้ก็ไล่ครบแล้วไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับบอย พระรองลาไปแล้วครับสวัสดีครับ